คุณเป็นอีกคนใช่ไหมครับที่ปลายเดือนทีไรเหลือเงินน้อยกว่าที่คิดทุกครั้ง ทั้งที่ไม่ได้ซื้ออะไรใหญ่ ๆคำตอบมักไม่ใช่รายได้ แต่มันคือรูรั่วเล็ก ๆ ที่รั่วทุกวัน วันนี้ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที เราจะมาอุด 5 จุดที่ทำให้เงินไหลเงียบๆแล้วดูเงินเหลือกลับบ้านตั้งแต่สัปดาห์หน้ากันครับ จุดแรกคือ subscription ผีดิบบริการรายเดือนที่เคยสมัครไว้แล้วลืมใช้ มันหักเงียบๆเหมือนผีดิบดูดเลือดเปิด App Store หรือว่ารายการบัตรเครดิตของคุณแล้วไล่เช็คให้หมด อันไหนไม่คุ้มยกเลิกหรือพักไว้ก่อน จุดที่ 2 คือตัวดูดประจำวันอย่างกาแฟหรือชานมไม่ต้องตัดทิ้งครับ แต่ลดความถี่ครึ่งหนึ่ง สมมุติแก้วละ 60 บาท วันทำงาน 20 วันเท่ากับ 1,200 บาทต่อเดือน ถ้าเราลดเหลือวันเว้นวันเงิน 600 จะกลับเข้ากระเป๋าคุณทุกเดือน จุดที่ 3 คือค่าธรรมเนียมที่เลี่ยงได้ เปลี่ยน SMS ธนาคารเป็นแจ้งเตือนในแอป โทรหาค่ายบัตรเครดิต ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปี ถ้าใช้ถึงขั้นต่ำหรือพร้อมลดสถานะบัตรก็ได้ฟรีบ่อยกว่าที่คิด จุดที่ 4 คือภาษีความสะดวกสบาย พวกค่าส่งอาหารและค่าเรียกรถที่บ่อยเกินไปตั้งโควตาต่อสัปดาห์เช่น Delivery ไม่เกิน 2 ครั้ง ถ้าไม่ไกลมากรับเองหรือรวมออเดอร์ทีเดียว คุณจะเห็นส่วนต่างหลักร้อยถึงหลักพันทันที จุดสุดท้ายคือการซื้อตามอารมณ์ของลดราคาไม่ได้แปลว่าจำเป็นทุกชิ้นตั้งกฎ 24 ชั่วโมง ใส่ลง list รอก่อน 1 วัน ถ้าวันรุ่งขึ้นยังอยากได้จริงๆ ค่อยซื้อ ถ้าลืมไปแปลว่าไม่จำเป็นพออุดรูรั่วแล้ว อย่าปล่อยให้เงินส่วนต่างไหลกลับออกไป ตั้งโอนอัตโนมัติยอดที่ประหยัดได้เข้าบัญชีอนาคตตั้งแต่วันนี้ ระบบจะทำแทนวินัยของคุณเอง เลือกตัดให้ได้อย่างน้อย 3 ใน 5 ข้อนี้ แล้วคุณจะทึ่งกับเงินที่เหลือปลายเดือนคืนนี้เริ่มเลย เลือก 2 ข้อที่คุณจะลงมือทันทีพิมพ์ #ตัด 2 ข้อ แล้วบอกมาว่าคือข้อไหน ผมจะช่วยไกด์ขั้นตอนยกเลิกและตั้งโควต้าให้ในคอมเมนต์ครับ